สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับดวงประจำเดือนมีนาคม ราศีที่พี่หมอจะมาพูดในวันนี้คือชาวราศีกุมภ์นั่นเอง ชาวราศีกุมภ์ดูได้ทั้งแบบไทยลัคนาสากลเลยนะ เอาที่ตรงกับพลังงานเรื่องราวของเราเป็นหลักนะคะ มา มาดูกัน คลิปนี้จะพูดถึงดวงภาพรวมการงานและการเงินเป็นหลักเลยนะ ถ้าความรักจะอยู่คลิปถัดไปนะจ๊ะ มา ชาวราศีกุมภ์ อืม โอเค ชาวราศีกุมภ์ค่ะ ไพ่หลักประจำเดือนนี้ได้ไพ่เก้าดาบ เก้าดาบเป็นพลังงานของชาวธาตุลม ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลมากๆกับชาวราศีกุมภ์คือ กุมมิถุนตุล อืม ชาวธาตุลมด้วยกันนี่แหละ เดือนนี้ชาวราศีกุมภ์จะมีความเครียดค่อนข้างเยอะ เหตุผลเพราะ นี่เลย ไพ่ขึ้นมานะคะ สามไม้ แปดไม้ และ อ่า ราชินีเหรียญ เดี๋ยวชาวราศีกุมภ์จะได้รับข่าวคราว หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างค่ะ ทำให้เราเกิดความเครียด ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ใน safe zone ของตัวเอง รู้สึก ไม่มั่นใจอะไรแบบนี้ ก็เลยมีความเครียด มีความกังวลค่อนข้าง <coughs> ค่อนข้างเยอะ มา ดูในเรื่องการงาน การเรียนค่ะ เป็นยังไงจ๊ะ การงานการเรียน การงานการเรียนได้ไพ่ราชินีถ้วย ได้ไพ่ Temperance และได้ไพ่เด็กถ้วยอะ การงานการเรียนนะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีข่าวบางอย่างเข้ามาค่ะ บางคนอาจจะได้ย้ายแผนก บางคนอาจจะ มีการปรับตำแหน่ง หรืออาจจะมีงานบางอย่างเข้ามา ถ้าเป็นน้องๆในวัยเรียนก็อาจจะมีการทำกิจกรรมกลุ่มจับกลุ่มไปออกค่าย หรือว่านั่นนี่นู่นเข้ามา ทำให้เรารู้สึกกังวลค่อนข้างเยอะว่าจะทำมันออกมาได้ดีไหม จะโอเคหรือเปล่า รู้สึกเสียความมั่นใจ พี่หมอรู้สึกว่ามันเป็นแค่อาการที่เราคิดไปก่อนว่าเราทำไม่ได้อะ ลองเปลี่ยนความคิดดูว่า ฉันทำไม่ได้ ให้เป็นฉันทำได้ดูนะ มันจะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเลย อืม มา มา ใครยื่นหางานใหม่ จะได้ไหม อ่า คนที่ยื่นงานใหม่นะคะ ได้ อ่า High Priestess ได้ The Hermit และ Temperance งานใหม่เนี่ย อาจต้องบอกก่อน ชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้ ถ้ายื่นงานใหม่นะ มีเกณฑ์ได้ไปสัมภาษณ์ค่อนข้างเยอะ ไปสัมภาษณ์หลายที่ บางคนเดินทางไปสัมภาษณ์ถึงต่างจังหวัดด้วยซ้ำ แต่ถามว่าไปแล้วจะได้ไหม พี่หมอมองว่าโอกาสได้ค่อนข้างน้อย หรือ อาจจะติดตัวสำรองก็ได้ หรืออาจจะ ได้นะ แต่ตำแหน่งนี้ช้า เธอต้องรอไปอีกนานกว่าฉันจะเรียก อะไรแบบนี้ คือพี่หมอมองว่าโอกาสผิดหวังจะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ย ต้องเป็นเดือนแห่งการยื่นล่อนใบสมัครหางาน คือถึงพี่หมอบอกได้โอกาสน้อย ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องถอดใจ ดวงนี้เป็นดวงภาพรวม แต่ละคนคือพื้นดวงไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะได้งานก็ได้ โอเคนะ อย่าฟังดวงแล้วหมดกำลังใจ ยื่นงานไปก่อนนะ เออ อย่าตัดโอกาสตัวเองค่ะ อีกในหนึ่งนะ ใครที่ยื่นเกี่ยวกับงานกลางคืน ก็มีเกณฑ์ได้ แต่ต้องระวังค่ะ งานกลางคืนที่ไปทำเช็คและสแกนให้ดี คือมีเกณฑ์ที่เหมือนไปทำแล้วอาจจะผิดหวัง อาจจะโดนโกง หรือไปทำแล้วอาจจะถูกบีบให้ออก ดังนั้นสแกนให้ดีนะคะ โอเคนะ อ่ะ มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไงคะ การเงิน การเงินค่ะ ได้ไพ่ Judgment หกไม้และเด็กเหรียญ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ ถ้าพี่หมอต้องพูด เดือนนี้ไม่ลำบากนะจริงๆ คือถึงงานเราจะสะบักสะบอมหน่อย แต่การเงินดีมากค่ะ เออ การเงินเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงิน เงินมรดก อืม อาจจะไม่ใช่เงินมรดกก็ได้ แต่มันคือเงินที่ได้จากในอดีต เออ แบบเช่นเงินมรดกไหม เงินปันผลไหม เงินที่แบบไปร่วมทุนลงทุน คืออะไรอะ เงินที่ไปร่วมลงทุน เออ คือมันจะเป็นเงินที่เรา เรา เราเคย เราเคยลงทุนไปในอดีต เดี๋ยวจะวนกลับมานะคะ ก็มีเกณฑ์ได้เงินจากตรงนี้ หรือบางคนเนี่ยได้เดินทาง แล้วก็เป็นการเดินทางที่อาจจะได้เงินกลับมา อะไรแบบนี้นะ อ่ะ แต่เรื่องเงินเราไม่ลำบากแน่นอนเดือนนี้ มาดูเรื่องโชคลาภ <laughs> โชคลาภค่ะ ได้ไพ่ห้าถ้วย อ่า The High Priestess และเจ็ด เจ็ดเหรียญ ต้องบอกว่าโชคลาภเดือนนี้ไม่มีเลย อืม สายเสี่ยงโชคนะคะ เดือนนี้ไม่ควรเสี่ยงโชค ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะผิดหวังค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะลองเสี่ยงดู ก็ลองได้นะ นิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องลงทุนแบบหมดหน้าตัก หรือจะมาเช็คดวงกับพี่หมอก่อนก็ได้ ว่าแบบพี่หมอดวงโดยรวมของผมเนี่ย มันไม่มีโชคเลยอะ แล้วถ้าผมมาเช็คดวงส่วนตัวเพื่อนดวงจริงๆของผมเนี่ย มันจะมีโชคไหม คือต้องบอกว่าดวงโดยรวมอะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ คือมันอาจจะตรงกับอีกคนนึง แต่กับอีกคนนึงไม่ตรงก็ได้ เพราะมันเป็นพลังงานรวมนะคะ อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับดวงภาพรวมเนาะของชาวราศีกุมภ์ มาดูไพ่ให้กำลังใจว่าอยากจะบอกว่าอะไร ไพ่อยากบอกว่าสดชื่นแจ่มใส เธอคว้าจับความเบาสบายของชีวิต และแบ่งปันความร่าเริงสดใสกับผู้อื่นอยู่เสมอ เธอมองโลกด้วยสายตาที่บริสุทธิ์ ราวกับเด็กที่เห็นทุกสิ่งเป็นเช่นเกมที่สนุกสนาน วันนี้ฉันจะรักษารอยยิ้มไว้เสมอ เพราะฉันรู้ว่าทุกสิ่งนั้นน่าอัศจรรย์ อุปสรรคคือบททดสอบของความสามารถ และความทุกข์เป็นสิ่งที่ฉันต้องไม่รับเข้ามา อืม พี่หมอว่ามันเป็นการให้กำลังใจนะ เออ เพราะว่าแบบชาวราศีกุมภ์เนี่ย เจอเรื่องท้าทาย เจอเรื่องเครียด เจอเรื่องคิดมาก เจอ เจออะไรหลาย ๆ อย่าง พอสมควรในเดือนนี้ ไพ่ก็เลยรู้สึกว่า อย่าไปเครียด อืม ใช้ชีวิตแบบเบาสบาย เออ อย่าไปเครียด อย่าไปกังวล อย่าไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ อืม มาไพ่อาหารนำโชค กินอะไรกันดี เสริมดวงการงานการเงินของเรา อ่ะโอเค อาหารนำโชคค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ได้สปาเกตตี้ซอสเนื้อ สปาเกตตี้มีทบอล อะไรแบบนี้ อ่า โดนัทช็อกโกแลตค่ะ โดนัทสีน้ำตาล และบรอกโคลีอ่า เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีกุมภ์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า